เพิ่มดีกรีความฮอต ให้สงกรานต์ปีนี้ร้อนกว่าปีไหนๆ กับสาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่า มาเรีย โอซาว่า หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่า มิยาบิ รายการแรกและรายการเดียวของเมืองไทย ที่เธอเดินทางมาให้สัมภาษณ์พิเศษ แบบไม่มีแทงกัก
Do you remember your first movie?
I do, of course.
What's it called?
I couldn't sleep the night before.
Can you tell me exactly how many guys have you slept with
Yes.
in this film industry? While you were doing it, do you realize that you've become addicted to sex or no?
ถามตรง ตอบเคลียร์ ดับร้อนทุกประเด็น วู้ดดี้เกิดมาคุย คืนวันอาทิตย์ที่ 15 เมษายนนี้ ห้ามพลาด